สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูก็จะมาเฉลยการบ้านนะคะ ที่ได้สั่งไปเนาะ ข้อที่ 1 จงแปลงเลขฐาน 2 ให้เป็นเลขฐาน 8 นะคะ ฐาน 8 ก็คือจับแยก 3 ตัวใช่ไหม จับแยก 3 ตัว เราก็เขียนเลย 101.111 เนาะ 101 อันนี้คือ 2 ยกกำลัง 0 2 ยกกำลัง 1 และ 2 ยกกำลัง 2 111 ก็เป็นเลข 7 ใช่ไหมคะ แล้วก็ 1 อันนี้คือ 1 อันนี้เป็น 4 2 กำลัง 2 เป็น 4 แสดงว่าได้ 5 เพราะฉะนั้นเราก็เขียนได้เป็น 5.7 ฐาน 8 นะคะ คำตอบ ต่อไป 101 101 101 นี่อะไร คุ้นๆ ข้างบนใช่ไหมลูก ข้างบนของเราคือ 5 5 เพราะฉะนั้นเราก็จะได้คำตอบแล้วก็คือ 55 ฐาน 8 ง่ายนิดเดียวนะคะ ต่อไปสลับกันบ้าง แปลงฐาน 8 ให้เป็นเลขฐาน 2 2 4 3 7 ฐาน 8 ให้เป็นเลขฐาน 2 แสดงว่าต้องมี 3 ตัวใช่ไหมลูก 7 7 7 นี่ได้อะไร 7 7 7 1 1 1 ใช่ไหมคะ 1 1 1 3 ล่ะ 3 ข้างหลังเป็น 1 2 0 4 ข้างหน้าตัวเดียวเลยใช่ไหมคะ ข้างหน้าเป็นหลัก 4 ต่อไป 2 อยู่ตรงกลาง เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็จะได้ 0 ข้างหน้าไม่เขียนเนาะลูกเนาะ 0 0 0 1 1 1 1 1 นะคะ ฐาน 2 ต่อไป 3 1 5 3 ของนักเรียนก็คือข้างหลังเป็นเลข 1 2 เห็นไหม 1 ตัวเดียวก็ 1 อยู่หลังสุด แล้วก็ 5 คือ 4 บวก 1 เนาะ เราก็จะได้ว่า 0 ไม่เขียนก็เป็น 1 1 0 0 1 1 0 1 ฐาน 2 ต่อไป 6 5 2 3 6 ของนักเรียน 6 ของนักเรียนก็คือ 4 บวก 2 ก็เป็น 110 5 ของนักเรียนคือ 4 บวกกับ 1 2 อยู่ตรงกลาง 3 ก็คือ 1 1 0 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็เลยได้ว่า 1 1 0 1 0 1 0 1 0 0 1 1 ฐาน 2 ตามครูทันไหม นักเรียนจะต้องทราบแล้วนะว่า 2 4 3 7 อะไรอย่างเงี้ย คือมันคือเลขอะไรเนาะ ฐาน 8 ฐาน 2 น่าจะต้องได้แล้วใช่ไหมคะ ข้อถัดไปข้อ 3 จงแปลงเลขฐาน 2 ให้อยู่ในเลขฐาน 16 เราก็จับมาเขียนใหม่เลย ฐาน 16 ก็ต้องมี 4 ตัวใช่ไหมคะ นับจากข้างหลังไป 4 4 นั้นเหลือ 3 ตัวแสดงว่าต้องเติม 0 ด้านหน้า 1 ตัวใช่ไหมคะ 0 1 0 1 แล้วก็ 1 1 1 1 อันนี้มันก็จะได้ว่า 2 ยกกำลัง 0 2 ยกกำลัง 1 2 ยกกำลัง 2 และ 2 ยกกำลัง 3 อันเนี้ยจะต้องเป็นเลข 15 ใช่ไหม เต็มหมดเลย 2 ยกกำลัง 3 เป็น 8 8 บวก 4 เป็น 12 บวกอีก 2 เป็น 14 บวกอีก 1 เป็น 15 นี้คือ 1 หลักนี้คือ 4 เพราะฉะนั้นอันนี้คือเลข 5 ต่อไปก็เป็นเลข 5 เพราะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นฐาน 16 ได้ว่า 5 5 15 คือตัว F นะคะ ฐาน 16 ต่อไป 4 ตัว 4 ตัว ข้างหลัง 4 ตัว เราก็จะได้ว่า 0 1 0 1 1 0 0 เติม 0 ให้มัน 3 ตัว 0 0 0 1 0 0 1 0 แล้วก็ 1 1 1 0 ตัวนี้คือ 2 ยกกำลัง 3 ก็คือ 8 เนาะ อันนี้ 1 กับ 4 ก็กลายเป็น 5 อันนี้เป็น 8 อันนี้เป็น 4 ตัวเดียว 1 2 4 บวกกันเป็น 7 เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า 7 4 8 5 8 ฐาน 16 ตามทันไหม ข้อต่อไป A ของเราจงแปลงเลขฐาน 16 ให้เป็นฐาน 2 A ของนักเรียนคืออะไรคะ A ก็คือเลข 10 เนาะ 13 เป็นฐาน 2 มี 3 ตัว เอ้ย ฐาน 2 มี 4 ตัว ฐาน 16 เป็นฐาน 2 มี 4 ตัว เราก็จะได้ว่า 13 ก็คือ 13 คือ 8 อยู่ข้างหน้า 8 บวก 4 แล้วก็มาบวก 1 ต่อไป 10 10 ก็คือ 8 บวกกับ 2 เนาะ นี่มัน 8 4 2 แล้วก็ 1 อย่างนี้เนาะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ 10101101 ฐาน 2 ต่อไปตัว D ตัว D ของนักเรียนคือเลขอะไร A 10 B 11 C 12 D 13 7 6 F คือ 15 13 โอ้ คุ้นๆ เนาะ เลขข้างบนเลยใช่ไหมคะ 1101 7 ก็คือ 111 0111 6 6 ก็คือ 4 บวกกับ 2 15 ก็คือ 111 หมดเลย เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะได้แล้วคือ 1101 0111 0110 1111 ฐาน 2 ข้อต่อไป A ของนักเรียนคือเลข A คือ 10 4 B คือ 11.4 แล้วก็ C คือ 12 10 ก็คือ อ่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ 10 ก็คือ 8 อยู่ด้านหน้าใช่ไหมคะ 8 บวก 2 อ่ะ 4 ก็คือ อย่างนี้เนาะ 4 เอ้ย ตรงนี้เป็น 0 11 8 บวก 2 บวก 1 4 12 ก็คือ 8 กับ 4 อ่ะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า 1010 0100 1011 ดอท จุด 010011 00 ข้างหลังไม่เขียนก็ได้ หรือจะเขียนก็ได้นะคะ ครูไม่เขียนเนาะ อ่ะ อันนี้คือเฉลยอันเดิมนะคะ การแปลงเลขฐานนะคะ นักเรียนน่าจะพอเข้าใจแล้วนะคะ อ่ะ วันนี้นะคะ คุณครูจะสอนการบวกเลขฐาน ซึ่งบวกเลขฐานมีเลขฐาน 2 เลขฐาน 8 และเลขฐาน 16 เนาะ ที่เป็น original ของเรานะคะ ก็คือพื้นฐานของเราเนาะ ที่เราต้องได้เรียนในคณิตคอมพิวเตอร์นะคะ ฐาน 2 ฐาน 8 ฐาน 16 อ่ะ อันดับแรกครูจะมาสอนฐาน 2 ก่อนนะคะ นักเรียน วิธีการบวก ให้นักเรียนตั้งบวก 1 1 1 บวกกับ 10 เนาะ 10 ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนจะต้อง รู้ก่อนว่าเลขฐาน 2 มากที่สุดของมันก็ต้องเป็นเลข 2 ถูกไหมคะ มากที่สุดของมันต้องเป็นเลข 2 เพราะฉะนั้นถ้า 1 บวกกับ 0 ก็ได้ 1 1 เดี๋ยวครูเขียนก่อน 1 บวก 0 ได้ 1 นะคะ 0 บวก 0 ก็ได้ 0 นะ ถ้าเป็น 1 บวก 1 จริงๆ มันคือเลข 2 ใช่ไหม แต่เลขฐาน 2 ของเราไม่สามารถเขียนเลข 2 ได้ จะเขียนได้เฉพาะเลข 1 กับเลข 0 เท่านั้นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น 1 บวก 1 ของนักเรียนน่ะ มันคือ 0 แล้วเราก็จะไปทดเลขข้างหน้านะคะ เป็นเลข 1 นะ 0 ทด 1 หมายความว่ามันเต็ม 2 อะเนาะนักเรียน เต็ม 2 ก็เหมือนกับเต็ม 10 อะ คือต้องใส่ 0 น่ะ แล้วทด 1 นะ เดี๋ยวครูจะทำให้ดูนะคะ 1 บวก 0 ได้ 1 นะ ครูก็เขียนเลข 1 ต่อไป 1 บวก 1 เป็น 2 แต่เราต้องใส่เลข 0 และไปทด 1 ต่อไป 1 บวก 1 ข้างบนใช่ไหมคะ 1 บวก 1 กลายเป็น 2 2 ก็คือเป็นเลข 0 และก็ไปทด 1 ทด 1 ก็ทีนี้เขียนได้เลย เพราะฉะนั้นผลบวกของเรานะคะ ก็จะได้ว่า 111 ฐาน 2 บวกกับ 10 ฐาน 2 มีค่าเท่ากับ 1001 ฐาน 2 แบบนี้นะคะ ตามทันไหมเอ่ย ทวนอีกรอบนะคะ 1 บวกกับ 0 กลายเป็น 1 เมื่อ 1 บวกกับ 1 จริงๆ ได้ 2 แต่เราจะต้องเขียนเลข 0 และไปทด 1 ใช่ไหม 1 บวก 1 กลายเป็น 2 2 2 จะต้องเขียนเลข 0 และทดเลข 1 โอเคนะคะ เรามาลองดูข้อต่อไปกันนะคะ ข้อต่อไป ข้อต่อไปก็ตั้งเหมือนเดิมเลย 1001 บวกกับ 1101 เอาใหม่ อ้าว ผิดอัน ใช้เครื่องมือให้มันตรง โอเค ทีนี้นักเรียนก็ลองมาเขียน 1 บวก 1 กลายเป็น 2 แต่เราใส่ 0 ทด 1 ใช่ไหมคะ ใส่ 0 ทด 1 ต่อไป 0 บวก 0 ได้ 0 บวกอีก 1 ก็กลายเป็น 1 ต่อไป 0 บวก 1 กลายเป็น 1 ต่อไป 1 บวก 1 กลายเป็น 2 2 แต่เราใส่ 0 ทด 1 ใช่ไหมคะ เราก็จะได้คำตอบแล้วก็จะเป็น 1001 ฐาน 2 บวกกับ 1101 ฐาน 2 10110 ฐาน 2 นี้เราก็จะได้คำตอบ ยากไหมคะ นักเรียนต้องอย่าลืมนะว่าเราเขียนได้เฉพาะแค่เลข 0 กับเลข 1 เท่านั้น ทีนี้ต่อไปจะเป็นจุดทศนิยมก็บวกเหมือนกันเลยนะคะ 101.11 บวกกับเขียนให้มันตรงนะลูกนะ ถ้ามันเป็น 1 ตำแหน่งนักเรียนก็เขียนให้มันตรงตำแหน่งกันนะคะ 0 0 1 1 เห็นไหมคะ ครูก็ต้องเขียนให้ตรงตำแหน่งเหมือนกันเนาะ ต่อไป 1 บวก 1 กลายเป็น 2 แต่เราต้องเขียน 0 ทด 1 1 บวก 1 ก็ได้ 2 เขียน 0 แล้วก็ไปทด 1 1 บวก 1 เป็น 0 อีกแล้วนะคะ และก็ไปทด 1 0 บวก 0 ได้ 0 บวกอีก 1 เป็น 1 1 บวก 1 กลายเป็น 2 แต่ต้องใส่ 0 ทด 1 ต่อไป 1 บวก 1 ใส่ 0 ทด 1 เห็นไหมคะ ตามครูทันไหม และอย่าลืมใส่จุดด้วย เราก็จะได้ว่า 101.11 ฐาน 2 บวกกับ 1100.01 ฐาน 2 ได้ 10010.00 ฐาน 2 จะเขียนจุด00ก็ได้หรือไม่เขียนก็ได้นะคะ ก็จบแล้วนะคะ อันนี้ก็คือการบวกเลขฐาน 2 นะคะ การบวกเลขฐาน 2 ต่อไปก็จะเป็นการบวกเลขฐาน 8 เลขฐาน 8 ของเราก็สามารถเขียนได้แค่เลข 1 จนถึงเลข 7 เท่านั้น ใช่ไหม 0 จนถึง 7 ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ 1 ถึง 7 0 จนถึง 7 เท่านั้น เมื่อนักเรียนบวกกันแล้วได้ 8 แบบนี้ นักเรียนจะต้องเขียนเลขนะคะ อย่างเช่น เอาเลขอะไรดี ถ้านักเรียนเอา 7 บวกกับ 5 เงี้ย ผลลัพธ์มันคือ 12 ถูกไหม แต่ให้นักเรียนเอา 8 ไปหาร แล้วมันเหลือเศษเท่าไหร่ เราถึงจะเขียนค่าเศษอันนั้นลงไปนะคะ อย่างอันเนี้ยเมื่อเราหาร 8 ใช่ไหม ก็คือพูดง่ายๆ ก็เอา 12 ลบ 8 ก็เหลือ 4 เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะเขียนว่ามันได้ทด 1 ใช่ไหมคะ ทด 1 ข้างบน เขียนเลข 4 นะ แล้วก็ทด 1 เนาะ ทด 1 นะคะ อย่างเช่น ถ้านักเรียนเอาเลข 7 บวกกับ 7 อย่างเงี้ย ได้ 14 แสดงว่านักเรียนต้องเขียนอะไร เอา 8 ไปลบใช่ไหม 14 8 1 8 เหลือเลข 6 เงี้ย 6 ทด 1 เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะเรามาตั้งเขียนตั้งเลขก่อน 5375 บวกกับ 1421 5 บวก 1 กลายเป็น 6 6 6 ต่อไป 7 บวก 2 จริงๆได้ 9 ใช่ไหมคะ แต่เราเอา 9 ไปลบ 8 เนาะ ได้ 1 เพราะฉะนั้นเราจะเขียนเลข 1 แล้วก็ทด 1 ใช่ไหม มันคือเขียนเลข 1 ทด 1 ก็คือมันเหลือเศษ 1 ใช่ไหมคะ ทด 1 ต่อไป 3 บวก 4 เป็น 7 บวกอีก 1 กลายเป็น 8 เพราะฉะนั้น 8 หาร 8 เศษมันคือเท่าไหร่ 0 เราก็จะเขียนเลข 0 แล้วก็ไปทด 1 นะ ต่อไป 5 บวก 1 เป็น 6 บวกอีก 1 กลายเป็น 7 จบแล้วได้คำตอบแล้วนะคะ ก็คือ 5375 ฐาน 8 บวกกับ 1421 ฐาน 8 เท่ากับ 7016 ฐาน 8 ข้อต่อไป 2437 บวกกับ 315 เราก็จะได้ว่า 5 เอ้ย 7 บวก 5 เป็น 12 12 หาร 8 อ่ะ ครูเอาลบ 8 ดีกว่าเนาะ ง่ายดี ได้ 4 เพราะฉะนั้นครูก็จะมาเขียน 4 ทดด้วย 1 ต่อไป 3 บวก 1 เป็น 4 บวกอีก 1 เป็น 5 4 บวก 3 เป็น 7 แล้วก็ดึง 2 ลงมาได้เลย ข้อนี้ง่ายๆ เนาะ 2437 ฐาน 8 บวกกับ 315 ฐาน 8 ก็จะได้ 2754 ฐาน 8 ข้อนี้ง่ายมาก ไปแล้วนะ ต่อไปเป็นจุดทศนิยมนะคะ จุดทศนิยม ก็บวกเหมือนเดิมนะคะ บวกเหมือนเดิม ทีนี้มันเลขมันไม่เท่ากันใช่ไหม มันจุด 66 กับจุด 526 นักเรียนก็เขียนให้มันตรงกันแค่นั้นเองลูก เขียนตรงกัน อ๋อ ไม่ใช่ เลข 7 7 1 1 เราก็จะได้ว่า 3 ตรงนี้มันคือเลข 0 ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า 3 บวก 0 กลายเป็น 3 2 บวก 6 เป็น 8 น้องก็เอา 8 ลบ 8 ก็คือ 0 ใช่ไหม เศษมันคือ 0 0 ทด 1 ต่อไป 5 บวก 6 11 11 เป็น 12 12 ลบ 8 ก็จะได้ 4 เราก็จะเขียน 4 ทด 1 เนาะ ต่อไป 4 บวก 7 เป็น 11 บวกกับ 1 เป็น 12 เหมือนเดิม ก็คือ 4 ทด 1 3 บวก 1 เป็น 4 บวกอีก 1 เป็น 5 ต่อไป 6 บวก 1 เป็น 7 โอเค เราก็จะได้คำตอบคือ 754.403 ยก เอ้ย ฐาน 8 เป็นไงคะ ฐาน 8 ยากกว่าฐาน 2 เนาะ แต่เราก็จะพอเข้าใจหลักการว่า เมื่อเราบวกให้มันครบ 8 เราก็จะไปทดนะคะ และเราสามารถเอามาลบกันได้เนาะ ครูเอามาลบกันดีกว่าเนาะ ลบแล้วมันเหลือเท่าไหร่ เราเอามาใส่เนาะ แล้วก็ไปทด อันนี้จะง่ายกว่า ถ้าเราบอกว่าเอาไปหาร 8 นักเรียนจะงงอีกนะคะ อ่ะฐาน 8 แล้วนะ ต่อไปอีกฐานหนึ่งก็คือฐาน 16 นะคะ ฐาน 16 ฐาน 16 ฐาน 16 ก็เหมือนกัน ฐาน 16 ของเรานะคะ ฐาน 16 ของเราก็คือจะต้องเป็นเลข 0 จนถึงเลข 15 นักเรียนเขียนเลขตามในนั้นก่อน ให้มันเขียน 15 เขียนนี้ก่อนแล้วเราค่อยไปแปลงตอนที่เราจะตอบคำตอบเนาะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวงงอีกนะคะ เขียน อ่ะ เดี๋ยวครูจะทำให้ดู ฐาน 16 ของเราก็เหมือนกัน คือฐาน 16 ของเราจะต้องบวกแล้วได้ไม่เกิน 16 ก็คือเขียนเลข 16 ไม่ได้ใช่ไหมคะ อย่างเช่น 8 บวก เท่าไหร่ดี 8 บวกตัว A อย่างนี้เนาะ 8 บวก A ก็คือ 18 ถูกไหมคะ 18 ของนักเรียน นักเรียนต้องเขียนอะไร เราจะต้องเขียน 2 ใช่ไหม ก็คือ 18 ลบ 16 อ่ะ เหลือ 2 ใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะไปทดเลข 1 แบบนี้ อ่ะ เอาเลขเยอะสุด เลข 9 บวกกับตัว F คือ 15 ใช่ไหม F คือ 15 9 บวก 15 เป็น 24 อ่ะ 24 24 ลบออก 16 เหลือ 8 เราก็ต้องเขียน 8 แล้วก็ไปทด 1 ถูกไหมคะ ลองทำดู 7 บวก 5 เป็น 12 12 เลย 15 ยัง ยัง เขียนได้ 12 ครูจะเขียนตัวเลขก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวครูค่อยกลับไปแปลงเป็นตัวภาษาอังกฤษเนาะ 16 บวก 6 เป็น 12 8 บวก 3 เป็น 11 และก็ดึงเลข 2 ลงมา เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า 2867 ฐาน 16 บวกกับ 365 ฐาน 16 เท่ากับ 2 11 คือตัว B 12 คือตัว CC ฐาน 16 ต่อไปตัวอย่างที่ 2 อ่ะ อันนี้จะเริ่มมีตัวภาษาอังกฤษเข้ามาแล้ว เราลองดู 3 6 E คือ 14 เนาะ และก็ 4 บวกกับ D คือ 13 ใช่ไหม ต่อไป 2 3 A คือ 10 เนาะ เราก็จะได้ว่า 4 บวก 13 คือ 17 17 ลบกับ 16 ก็จะเขียนได้ 1 เนาะ เขียน 1 ทด 1 ต่อไป 14 บวก 2 ก็เป็น 17 ก็เขียน 1 ทด 1 ต่อไป 6 บวก 3 เป็น 9 บวกอีก 1 เป็น 10 10 สามารถเขียนได้เลย ต่อไป 3 บวก 10 เป็น 13 13 ก็เขียนได้เลย เพราะฉะนั้นเวลาตอบเราก็ไปแปลงเนาะ 3 6 e 4 ฐาน 16 บวก a 3 2 d ฐาน 16 13 13 คือตัวอะไร a b c d d เนาะ 13 คือตัว d 10 10 ของเราคือ a 1 1 ฐาน 16 พอเข้าใจบ้างไหมคะครู ถ้าพอเข้าใจนะคะ ครูจะสั่งให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด เดี๋ยวครูดูก่อนนะคะ แบบฝึกหัด หน้า 91 ทำ โอ้ยไม่ใช่ อันนี้ทำไมเป็นสีนี้ ทำแบบฝึก หน้า 91 นะคะ 91 หน้าเดียวนะคะ 3 ข้อเนาะ ข้อ 7 ใหญ่ ใครทำเสร็จสามารถส่งในแชทส่วนตัวครูได้เลยนะคะ ให้เขียนชื่อชั้นเลขที่บนหน้ากระดาษที่นักเรียนจะส่งด้วยนะคะ ครูจะได้รู้ว่าเป็นของใครและกันการลอกกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ